ครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับกลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ Kru Bell นั่นเองนะครับผม ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการอ่านเพื่อเขียนกรอบแนวคิดนั่นเองอ่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนเนื้อหาของวันนี้คุณครูขอพูดทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วก่อนอ่า สืบเนื่องว่าสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นั้นจะเป็นการพัฒนาทักษะของเราจากคาบที่แล้วนั่นเองอ่ะซึ่งคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ จำได้ไหมเอ่ยอ่าการอ่านจับใจความสำคัญนั้นใจความสำคัญของบทความมีใครพอจะจำได้ไหมเอ่ยว่าอยู่ในตำแหน่งของบทความบ้างเอ่ยอ่า อ่าอยู่ได้หลายตำแหน่งเลยใช่ไหมลูกนะ อ่ะ เช่นหนึ่งตำแหน่งแรกก็คือ บนสุดอ่าประโยคแรกสุดของบทความสองประโยคใจกลางอ่ากลางๆของบทความสามท้ายบทความอ่าซึ่งใจความสำคัญของบทความแต่ละบทความก็ไม่เหมือนกันเออ อ่ะ ดังนั้นการใช้ทักษะการอ่านจับใจความจากคาบที่แล้วอ่ะตรงนั้นเป็นการใช้ทักษะเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถรู้จุดประสงค์ของใจความบทความนั้นๆอืมซึ่งในวันนี้เราจะเอาทักษะการอ่านจับใจความจากคาบที่แล้วเนี้ย มา develop อ่าหรือพัฒนาทักษะให้มันสูงขึ้นเออ มาเป็นทักษะการอ่านเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเขียนเป็นกรอบแนวคิดของเราเองเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหาของวันนี้เลยว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง อ่าการเขียนกรอบแนวคิดอ่ะวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของการเขียนกรอบแนวคิดกรอบแนวคิดคืออะไรอ่ะดูจากรูปภาพสิลูกคืออะไรลูก การเขียน mind map นั่นเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเขียน mind map ในรูปแบบของเอ่อ แผนที่อ่าอย่างนี้ก็ได้วาดเป็นเส้นๆนะหรือจากการเขียน mind map ในรูปแบบของแผนภูมิต้นไม้อ่าหรือจะเป็นการเขียน mind map เชิง detail อ่าเชิงข้อมูล หรือจะเป็นการเขียน mind map จากการสรุปความรู้ของเราเองอ่าทุกอย่างล้วนเป็น mind map หมดเลย โอเคไหม mind map ก็คือ แผนที่ความคิดของเราเองอ่านั่น ก็คือเกิดจากความเข้าใจด้วยเอออ่ะเรามาดูความหมายกันก่อนลูก การเขียนกรอบแนวคิดนะลูกนะการเขียนกรอบแนวคิด การเขียนกรอบแนวคิดหรือ Mind Map คือการเรียบเรียงข้อมูล ความคิด องค์ความรู้ต่างๆ แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นกรอบความคิดด้วยภาพสัญลักษณ์ เส้นโยงนำความคิด ความสัมพันธ์ระหว่างประเด็น ประเด็นหลักนะลูก และความสำคัญระหว่างประเด็นรอง รวมไปถึงประเด็นย่อยๆอื่น ด้วยการวางประเด็นหลักไว้เป็นกลางหน้ากระดาษ แล้วลากเส้นเชื่อมประเด็นหลักไปสู่ประเด็นรองอ่าจากประเด็นรองไปสู่ประเด็นย่อยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงการเขียน mind map ดูจากรูปภาพของครูสิลูก ยกตัวอย่างเช่นอ่าตรงกลางเราจะเขียนในเรื่องของอะไร เรื่องของความรักอ่าวันนี้เราจะเขียนเรื่องของความรักนะครับ เราก็จะโยงซิว่าในส่วนของความรักเนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่าเราก็โยงเส้นไปเส้นที่หนึ่งอาจจะเป็นสาเหตุการเกิดความรักอ่าอันนี้คือหัวข้อย่อยอ่าหัวข้อรองเรา หลังจากนั้นเราก็อาจจะโยงจากสาเหตุการเกิดความลับอ่าความรักสิลูกไปเป็นประโยคย่อยอ่าอาจจะเป็นข้อหนึ่งอ่าการปิ๊งรักเพศตรงข้ามนะอันนี้ก็คือการเขียนย่อยไปเรื่อยๆเออโดยที่เราจะระบุประเด็นรองขึ้นมาก่อน เพื่อเอาไปขยายเป็นประเด็นย่อยๆอีกทีนั่นเองอ่ะดัง mind map ที่คุณครูเตรียมมาให้หนูดูนั่นเองอ่ะเราไปดูแนวทางการเขียนกรอบแนวคิดกันนะครับ แนวทางการเขียนกรอบแนวคิดนั่นเองอ่ะมีทั้งหมดห้าแนวทาง หนึ่ง ศึกษาเนื้อเรื่องที่ต้องการนำเสนออ่ะทำไมเราจะต้องศึกษาเนื้อเรื่องที่จะต้องการอ่าต้องการนำเสนอล่ะลูก เป็นไปได้ไหมมีใครสามารถนึกชื่อเรื่องแล้วเขียนดีเทลออกมาได้เลยอ่าเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการที่เราจะเขียน mind map ตามความเข้าใจของเรานั่นเอง ไม่สามารถอ่านแค่บรรทัดเดียวแล้วเข้าใจได้หมดเลย ดังนั้นเราจะต้องอ่านรายละเอียดของเนื้อหาให้ครบถ้วน เพื่อที่จะนำเนื้อหานั้นมาเป็นการสรุปความรู้ในรูปแบบของเราเองนะครับ สอง ศึกษาเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องอ่าในส่วนของตรงนี้หมายความว่าอย่างไรอ่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเราเป็นรุ่นพี่โตสุดในชั้นมัธยมต้นนั่นเอง ดังนั้นการศึกษาหาความรู้ครูถามหน่อยว่าการที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวนั้นเพียงพอไหมเอ่ย ไม่พอไม่พอ ดังนั้นหนูในฐานะที่เป็น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามและเตรียมพร้อมที่จะเป็นรุ่นพี่ม สี่อ่าซึ่งจะเป็นน้องใหม่ในมัธยมปลาย ดังนั้นการศึกษาในห้องเรียนอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอหนูจำเป็นจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอ่าซึ่งคำว่าศึกษาเพิ่มเติมนี้แหละก็คือการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องนั่นเองอ่าหมายความว่าหนูมีหนังสือหลักหนึ่งเล่มอ่าศึกษาหนังสือหลักหนึ่งหนึ่งเล่มข้อมูลอาจจะไม่เพียงพอหนูจะต้องไปหาหนังสือเล่มอื่นที่มีความเกี่ยวข้องกับหนังสือที่หนูกำลังอ่านอยู่นั่นเองตรงนี้ก็คือการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องอ่า สาม ศึกษาวิเคราะห์เนื้อหาพร้อมทั้งพิจารณาแตกประเด็น ความคิดหรือข้อมูลที่คิดว่า จะนำเสนอนั่นเองอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเข้าสู่ในรูปแบบกระบวนการคิดแบบอะไร แบบความคิดกรอบเออก็คือเราจะระบุประเด็นเลยว่าเราเนี่ยจะศึกษาข้อมูลตรงไหนเป็นพิเศษอ่าเพื่อนำข้อมูลตรงนั้นมาสู่การนำเสนอหรือ ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองเออให้เราเข้าใจตรงนั้นเป็นพิเศษในเรื่องนั้นๆอ่ะสรุปง่ายๆก็คือแบบนี้ สี่ เรียบเรียงและจัดหมวดหมู่ความคิด รวมถึงตัดทอนประเด็นที่ไม่จำเป็น ออกไปเอออ่ะอันนี้ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการที่หนูจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น mind map ความรู้อ่าหรืออ่าสรุปข้อคิดของเราเราจำเป็นที่จะต้องระบุเฉพาะข้อคิดหลักๆอ่าโดยที่ไม่จำเป็นต้องขยายให้มันมากความ น้อยแต่มากอ่ะจำคำนี้เอาไว้ก็คือเขียนน้อยแต่สามารถเข้าใจได้มาก ไม่ต้องเขียนยืดเยื้อ โอเคนะครับ อ่ะห้านำเสนอในรูปแบบกรอบความคิดอันนี้ก็คือการสรุปและก็คือการสนำตั้งแต่ข้อหนึ่งมาถึงข้อสี่เพื่อมาเป็นการเขียน mind map ในข้อห้านี่เองอ่าเป็นความคิดความรู้ของ ตัวเราเองเลยซึ่งมีรายละเอียดยังไงอ่าก็คือหนึ่ง จะต้องรู้จักการวางประเด็นก่อนอ่าวางประเด็นหลักหรือประเด็นสำคัญไว้ตรงกลางหน้ากระดาษหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าให้หนูนำหัวข้อที่หนูจะทำอ่ะ วางให้มันเด่นที่สุดเลยอาจจะอยู่ตรงกลางบนตรงกลางกึ่งหน้ากระดาษเลยก็ได้หรืออาจจะกลางหน้ากระดาษ เอ สี่ ของหนูไปเลยเออ สอง เขียนประเด็นรองไว้รอบประเด็นหลัก แล้วลากเส้นโยงนำความคิดอ่าอันนี้ก็จะต่อจากขั้นวิธีการทำแบบเมื่อกี้ก็คือหนึ่งเราจะเขียนประเด็นหลักไว้ก่อนเช่นหนูจะเขียนปัญหาของเอ่อ ของเอ่อ ภาวะโลกร้อนอ่าอันนี้ก็คือหัวข้อที่เราจะเขียนใช่ไหมสรุปก็คืออันนี้คือประเด็นหลักเราก็ลากประเด็นรองเลยสาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อนอ่าอาจจะได้หนึ่งข้อและแนวทางการ แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนอ่ะอันนี้ก็ได้ประเด็นประเด็นรองในเรื่องของข้อที่สองอ่ะสาม สามอะไรดี เอ่อผลกระทบจากภาวะโลกร้อนได้ไหมได้ก็คือข้อสามอ่ะหรือหนูอาจจะ สามารถโยงไปข้อสี่ข้อห้าข้อหกเพิ่มประเด็นรองไปเรื่อยๆก็ได้ตามความ เหมาะสมที่หนูคิดว่ามันสมควรที่จะเป็นประเด็นรองหัวข้อศึกษาหลักๆเอออ่ะสามเขียนประเด็นย่อยของประเด็นรองแต่ละประเด็นไว้ตามหัวข้ออ่ะซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญเลยนะคือการลงดีเทลในหัวข้อประเด็นรองนั่นเองยกตัวอย่างเช่นภาวะโลกร้อนอ่ะอันนี้คือประเด็นหลักเราประเด็นรองก็คือการเกิดปัญหาอ่ะการเกิด มลภาวะ โลกร้อนอ่าย่อยไปหนึ่ง การเผาขยะ อ่าแน่นอนแค่นี้พอการเผาขยะซึ่งพอเรารู้ว่าการเผาขยะคืออะไร อันนี้คือเราลงไปแล้วว่าคือการเผาขยะแต่ในความรู้เรานั่นก็คือเราจะต้องรู้ว่าการเผาขยะทำให้เกิดก๊าซอะไร ก๊าซเรือนกระจกอ่าหรือคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองเออ อ่ะมีอย่างอื่นอีกไหมย่อย อ่ะหนูอาจจะลงสักสาม สี่ ห้าข้อก็ได้เออนอกจากการเผาขยะยังมีอะไรอีก อ่าการเกิดควันจาก เอ่อเครื่องยนต์อ่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์นะเราต้องรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างที่เกิดจากควัน จากเครื่องจักรยนต์นั่นเองเออ เห็นไหม ซึ่งหนูสามารถย่อยได้เลยย่อยยิบยิบได้เลย อ่ะต่อไปพิจารณานำเสนอประเด็นต่างๆด้วยภาพหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่นำเสนออ่านอกจากเราจะต้อง ลากเส้นให้เป็น หลักรองและย่อยแล้วหนูจำเป็นไหมที่จะต้องใช้สัญลักษณ์เพื่อแยกอ่าหนูอาจจะเอาเป็น ประเด็นหลักภาวะโลกร้อนหนูก็ตีเป็นก้อนเมฆก็ได้เห็นไหมครูเคยเห็นนะ mind map เนี่ยหนูก็จะชอบเป็นวาดก้อนเมฆใช่ไหมส่วนประเด็นรองหนูก็จะทำเป็นหัวข้อลากไปปุ๊บหนูก็วงกลม ทำเป็นวงรีอ่าวงกลมหรือวงรีนี่แหละที่พวกหนูชอบทำกันแล้วก็ประเด็นย่อยหนูอาจจะทำเป็นเหมือนขีดก้างปลาแล้วก็ลากลากลากให้มันตรงกับหัวข้อใช่ไหมล่ะเออแบบนี้ก็นี่แหละเราเรียกว่าการใช้สัญลักษณ์ในการแทนเออและสิ่งสำคัญนะลูกสิ่งที่จะทำให้เราสามารถจดจำได้มากที่สุดใน mind map นั่นก็คือการวาดรูปที่มันสอดคล้องลงไป อ่ายังไงล่ะครู ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของปัญหาการเกิดภาวะโลกร้อนใช่ไหมประเด็นย่อยของเราเรามีหนึ่งข้อที่เกี่ยวกับการเกิดมลภาวะ โดยเครื่องจักรเออเราก็วาดรูปรถยนต์ลงไปแล้วเราก็วาดเป็นกลุ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกจากท่อรถยนต์อ่าอันนี้การจำเป็นภาพก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะต่อไปต่อไป <coughs> อันนี้ก็เป็น เป็นแนวทางการเขียนแผนภาพความคิดนะลูกนะ โดยครูจะนำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพาลีสอนน้องอ่าพาลีสอนน้องอ่ะตรงนี้หัวข้อไม่ครบนะลูกนะ จะต้องเป็นเรื่องการเขียนกรอบแนวคิดเรื่องฉันพาลีสอนน้องอ่ะอ่ะหนึ่งข้อมูลเบื้องต้น พาลีสอนน้องอ่ะตรงนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าเรื่องที่เราจะเขียนคือเรื่องอะไรแบบกว้างๆเลยจำได้ไหมครูบอกแล้วข้อมูลเบื้องเบื้องต้น พาลีสอนน้องเป็นวรรณกรรมคำสอนที่อาศัยเขาเรื่องเหตุการณ์อ่าเหตุการณ์ จากเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองอ่ะตอนพาลีสั่งเสียสุครีพและองคตอ่าโดยจะแทรกความเชื่อเกี่ยวกับจริยธรรมหน้าที่และข้อควรปฏิบัติสำหรับใครสำหรับข้าราชการนั่นเองข้าราชการหมายถึงพวกอะไรล่ะลูกตำรวจทหารครูพวกอะไรแบบนี้นะลูกนะอ่ะสำหรับข้อสันนิษฐานนะลูกนะเราจะต้องรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเขียนสำหรับข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับผู้แต่งและสมัยที่แต่งวรรณกรรมเรื่องนี้ไม่มีการบันทึกไว้ว่าใครเป็นผู้แต่งและแต่งขึ้นมาเมื่อใดแต่เมื่อพิจารณาจากการจารึกที่วัดพระเชตุพนนะเมื่อคราวบูรณะวัดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เออเห็นไหมอันนี้ก็มีการลงดีเทลในเรื่องของวันเดือนปีอ่าวันเดือนปีการสร้างการเกิดการทำลายอันนี้เราสามารถลงดีเทลได้เลยโดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสทรงพิจารณารวบรวมวรรณคดีและศัพทวิชาการต่างๆเพื่อจารึกไว้อ่าเพื่อจารึกไว้อาจตั้งข้อสันนิษฐานได้ว่าวรรณกรรมเรื่องพาลีสอนน้องน่าจะแต่งขึ้นภายในหรือก่อนหน้าปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งนั่นเองเออ เห็นไหมอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้น สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียน mind map ของเรื่องอะไรเอ่ย พาลีอะไร พาลีสอนน้องนะครับ อ่ะ เราไปดูต่อ สอง สอง เนื้อเรื่องย่อโดยสังเขปอ่าการที่เราครูบอกแล้วว่า พอเราอ่านหนังสือไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมลูก เราก็อ่านไปโดยที่ เพียงแค่รู้ว่าในเนื้อเรื่องเนี้ยเขียนเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรอย่างไรเป็นมาอย่างไงแค่นั้น ส่วนรอบที่สองเรามาลง detail แล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะซึ่งสองก็คือเนื้อเรื่องย่อโดยสังเขปนั่นเอง กล่าวคือพาลีต้องอะไรลูก ต้องสอนพรหมาสตร์ของพระรามไอ้ แม้ศรจะทำอันตรายพาลีไม่ได้ แต่ด้วยระลึกได้ถึงการผิดคำสัตย์จึงยอมเสียสละชีวิตไว้เพื่อคงความสัตย์ แต่ก่อนตายนั้นพาลีได้เรียกสุครีพและองคต เข้ามาทำไมลูกเข้ามาสอนเออแนวทางการปฏิบัติในการเป็นข้าราชการได้ <coughs> อ่าขออภัยลูกใต้เบื้องพระยุคลบาทอ่าเช่น ให้เฝ้าแหนอ่าให้เฝ้าแหนพระมหากษัตริย์อย่างสม่ำเสมออ่าอย่าทะนงตนว่าตนนั้นคุ้นเคยกับพระมหากษัตริย์อ่าไม่ทำเกินพระราชโองการ พึงเกรงกลัวต่อพระราชอาญา ให้พิจารณาคดีที่ทรงมอบหมายให้ ให้ถูกต้องเป็นธรรม ตามระบอบ ระบอบในที่นี้ก็คือตามกฎหมาย ตอนท้ายเรื่องเป็นการย้ำให้ทั้งสุครีพและองคตจดจำและประพฤติคำสอนนี้เพื่อเป็นความอ่าเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลอ่าแน่นอนการเป็นข้าราชการไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ข้าราชการก็จะต้องทำไมอยู่ในกรอบในหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายห้ามทำนอกกรอบเอออย่าคิดว่าตนเองเป็นข้าราชการแล้วอยู่เหนือ ทุกสรรพสิ่งอ่าไม่ใช่ข้าราชการก็คือผู้รักษาอ่าผู้รักษาให้อยู่ในกรอบโอเคไหม เออถ้าเกิดละข้าราชการ ทำอะไรที่ผิดก็ต้องถูกลงโทษเหมือนเหมือนคนสามัญทั่วไปไหมอ่าไม่ใช่เนื่องจากข้าราชการรู้กฎหมายดีดังนั้นเมื่อใดที่ข้าราชการทำผิดจะต้องได้รับโทษมากกว่าประชาชนทั่วไปเอออันนี้อันนี้หนูก็ต้องจำไว้นะลูกนะ อ่ะต่อไปนะครับ เรามาดู อันนี้จะอยู่ในเรื่องของเอ่อรายละเอียดนะลูกนะตัวอย่างที่คุณครูยกมาหนูสามารถดูได้ในหลักภาษาอยู่หน้าที่ระหว่างนะลูกนะระหว่างหน้าที่สามสิบถึงหน้าที่สามสิบสองนั่นเองอ่ะตรงนี้ไม่เยอะ หนูสังเกตนะลูกนะจากเนื้อเรื่องของเอ่อพาลีสอนน้องหนูดูรายละเอียดสิลูกว่าหัวข้อในกรอบสีเขียวเนี่ยเขามีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย หัวข้อใหญ่ๆเลย อ่าเจ็ดตัวนั่นหมายความว่า หนูจะเขียนได้ทั้งหมดกี่เส้นเอ่ยกี่เส้นรอง เจ็ดเส้นนั่นเองอ่ะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า ให้หนูสังเกตนะลูกนะหัวข้อหลักที่จะอยู่ตรงกลางเลยนั่นก็คืออะไรลูก อ่าฉันพาลีสอนน้องนั่นเองถ้าเราเขียนไมแมปนะฉันพาลีสอนน้องแล้วหัวข้อรองอ่ะลูกถัดจากหัวข้อหลักหนูก็ลากเส้นมาก็คือ อ่าถูกต้องหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะต้นฉบับถูกไหมอ่าแล้วเราก็ไปขีดอีกเส้นหนึ่ง ย่อมามีรองหนึ่งแล้วก็ต้องมีรองสองอ่าก็คือจุดมุ่งหมายอ่าสามก็คือลักษณะวรรณกรรมเห็นไหมอันนี้เราได้หัวข้อรองแล้วอ่ะ <coughs> ต่อไปในหัวข้อรองเราจะต้องมีหัวข้อย่อยถูกต้องไหมครับ หัวข้อย่อยคืออะไร อ่ายกตัวอย่างเช่นลักษณะต้นฉบับก็คือ บทที่อย่างเงี้ยอ่าแล้วจะเป็นเอ่อ ผนังด้านในศาลาอย่างเงี้ยเราก็เขียนไปว่าต้นฉบับมันอยู่ที่ผนังด้านในศาลาวัดอะไรล่ะจำได้ไหม เออนั่นแหละแล้วเขียนชื่อวัดลงไป ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ก็คือ เป็นรายละเอียดนั่นเองอ่ะอ่ะเราไปดูนอกจากจะมีลักษณะ วัดอ่ามีหนึ่งสองสามนี้แล้วเราไปดูข้ออื่นว่ามีอะไรบ้าง อ่าสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะสี่ก็คือที่มาของวรรณกรรมห้าคือลักษณะคำประพันธ์หกก็คือการดำเนินเรื่องเจ็ดก็คือสาระสำคัญนั่นเองเออส่วนไอ้จุดข้างในแต่ละข้อข้ออันนี้ก็คือหัวข้อย่อยนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเขียน mind map ออกมาว่าอย่างไร อ่าเห็นไหม อ่ะหนูดูนะลูกนะเห็นในวงกลมสีส้มไหมนั่นก็คือหัวข้อหลักนั่นเอง เห็นเปล่าฉันพาลีสอนน้องอ่ะเรามาดูหัวข้อย่อย ครบเจ็ดไหมเอ่ยเมื่อกี้มีเจ็ดข้อดูสิลูกอ่าที่มาของวรรณกรรมหนึ่งอ่ะเห็นไหมสาระสำคัญเห็นไหมลักษณะ ต้นฉบับอ่าการดำเนินเรื่องเห็นไหมลูกลักษณะวรรณกรรมลักษณะคำประพันธ์และสุดท้ายจุดมุ่งหมายเห็นไหมเออก็คือหัวข้อ รองนั่นเองอ่ะเขาทำเป็นเส้นใหญ่ไว้เลยเห็นไหมลูกอ่ะคราวนี้จากหัวข้อรองเส้นใหญ่เห็นไหมจากหนูกลายเป็นเส้นใหญ่กลาย เขาก็ลากเส้นต่อไปเป็นเส้นหมี่เลยไหมลูกอ่าไม่ใช่เป็นเส้นเล็กนั่นเองย่อยๆลงไปยกตัวอย่างเช่นจุดมุ่งหมายเห็นไหมลูก ลากจากหัวข้อหลักเห็นไหมเส้นใหญ่ก็คือจุดมุ่งหมายพอซอยย่อยก็คือเส้นเล็กเพื่ออะไรเพื่อสั่งสอนข้อปฏิบัติตนของข้าราชการเอออันนี้คือจุดมุ่งหมายเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมลูกการเขียน mind map เป็นของตัวเอง อ่ะ ในส่วนของการเขียน mind map วันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของแบบฝึกหัดนั่นเองเออแน่นอน เวลาเรียนวิชาภาษาไทยสิ่งที่สำคัญเลยลูก ก็คือการทำแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดคืออะไรคือสิ่งที่หนูจะต้องทบทวนความรู้อ่าจากการเรียนการสอน อ่าแบบฝึกหัดของเราในวันนี้อยู่นะที่อะไรเอ่ยมีใครพอจะรู้ไหม เดาได้ไหมเดาได้ไหมเราเรียนในเรื่องของการเขียน อ่า mind map ใช่ไหมลูก ใช่แล้วเราก็ต้องทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบนั่นเองเอออ่ะไป อ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยเราก็มาดูในเรื่องของ คำชี้แจงอ่ะเขาบอกว่านำข้อความที่กำหนดมาเรียบเรียงเป็นกรอบความคิดให้ถูกต้องอ่าอันนี้ สิ่งที่หนูจะต้องทำในกรอบแรกสีเขียวก่อนนั่นก็คืออ่านให้เข้าใจมีทั้งหมดกี่ข้อ สิบข้อนั่นเองเออซึ่งสิบข้อนี้ สิ่งที่หนูจะต้องทำนั่นก็คือเอาหัวข้อใจความสำคัญที่หนูเข้าใจเนี่ย นำไปทำเป็น mind map ซึ่ง mind map ก็อยู่ด้านล่างไม่ยากสิ่งที่หนูจะต้องหานะคือปัญหาในการอ่าน หนึ่งนะสองจุดประสงค์ในการอ่านอ่าอ่านเพื่ออะไรสามแนวทางในการอ่านและสี่ประโยชน์ของการอ่านอ่า อ่ะ เมื่อเรารู้หัวข้อทั้งสี่แล้วเราก็แค่มาอ่านเนื้อหาว่าตรงไหนมันคือเนื้อหาของส่วนไหนแล้วหนูก็เอาตรงนั้น ไปใส่ โอเคไหมไม่ยากนะอ่ะไปดู ในส่วนของที่หนูจะต้องเขียนลูก อ่าในส่วนที่หนูจะต้องเขียนจริงๆแล้วเนี่ยตรงกลางเนี่ย คุณครูอยากจะให้เขาเว้นว่างเอาไว้นะลูกแล้วก็ให้หนูลองเขียนดูซิว่าในหัวข้อประเด็นหลักคือเรื่องอะไรแต่ในที่นี้เขาเขียนมาให้เราแล้วก็คือในเรื่องของการอ่านนั่นเองเออการอ่านนั่นเองแล้วก็ซอยย่อยออกมา อ่ะการอ่านคือประเด็นหลักไหนตอบครูซิว่าในวงกลมสีเขียวเนี้ยเราเรียกประเด็นอะไรลูกย่อยหรือรอง อ่าประเด็นอะไรลูก อ่าเก่งมากประเด็นรองอ่ะถ้าในสีเขียวประเด็นรองแล้วไอ้ลายเส้นก้างปลาที่แยกออกมาจากประเด็นรองเราเรียกประเด็นอะไรลูก อ่ะไม่ โอเคตอบในใจเลยลูกอ่ะก็คือประเด็นย่อยนั่นเอง <coughs> อ่ะเรามาดูอันแรก ปัญหาในการอ่านอ่ะ เราเมื่อเราอ่านแล้วปุ๊บเราก็ได้เนื้อหามาอ่ะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เป็นข้อแรกนะลูกนะก็คือปัญหาในการอ่านก็คืออ่านไม่ออกเออซึ่งปัญหาในการอ่านไม่ออกอยู่ในข้อไหนของกรอบสีเขียวลูก ข้อที่หกนั่นเองแล้วก็ ในส่วนของตรงเนี้ย อ่ะครูต้องบอกหนูก่อนเลยนะกรอบ mind map ตรงนี้หนูจะไม่ต้องใช้ความคิดของหนูเองเลยหนูพยายามดูในกรอบสีเขียวแล้วตีความมันนะลูกนะตรงนั้นแหละคือคำตอบเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องคิดคำตอบเองนะลูกนะ อ่ะต่อไปในเรื่องของจุดประสงค์ในการอ่าน อ่านเพื่ออะไรล่ะลูกมีมีบอกไหมอ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อความบันเทิงนั่นเองเห็นไหมอ่านเพื่อความบันเทิง ไม่ยากไม่ยากก็อยู่คำตอบก็อยู่ในไหนล่ะลูก อยู่ในหนังสือนั่นแหละอยู่ในกรอบอ่านหนูหนูลองไปดูซิว่าคำตอบครูอยู่ในข้ออยู่ในข้ออะไรเอออ่ะที่เหลือก็ให้หนูไปหาเพิ่มเติม อ่ะมาดูแนวทางในการอ่านบ้างมีอะไรบ้าง อ่าฝึกการอ่านอย่างอะไร อย่างเหมาะสมอย่างเหมาะสมนั่นเอง อ่ะต่อหัวข้อรองมาที่หัวข้อรองประโยชน์ของการอ่าน ข้อแรกลูก เพิ่มอะไรเพิ่มพูนความรู้เออเห็นไหมอ่ะทั้งหมดตรงนี้ก็คือ เป็นตัวอย่างในการตอบให้หนูเขียนตามนี้เลยลูกแล้วก็ส่วนข้ออื่นที่เหลือให้หนู ไปหาเอาว่ามันมีอะไรบ้างเอออันนี้ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับมสาม อืมอ่ะในวันนี้ก็มีงานก็คือหน้าที่แบบที่เอ่อแบบฝึกงานที่หน้าที่สิบนั่นเองเออให้หนูทำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ส่งนะครับส่งพยายามตามงานให้ครบนะอย่าอย่าพยายามค้างงานเป็นดินพอกหางหมูเพราะว่าเราเนี่ยเรียนไปแล้วในเรื่องของวรรณคดีแล้วก็หลักภาษาบทที่หนึ่งบทที่สองอ่ะซึ่งสามบทเนี้ยงานค่อนข้างอ่าค่อนข้างจะมีหลายหน้าซึ่งถ้าหนูอ่ะทำทุกวันหนูจะไม่มีงานค้างถ้าหนูค้างงานทุกวัน หนูตายแน่นอน ตอนส่งหนูตายแน่นอนครูบอกเลยว่า เนื้อหาเนี่ย ทำเยอะเยอะอยู่ เออแล้วแล้วหนูจะมาบ่นครูว่าครูสั่งงานเยอะจังเลยเออ ถ้าหนูทำทุกวันงานก็เสร็จทุกวันจริงไหมปัจจุบันแต่ถ้าหนูค้างงานทุกวันจากวันหนึ่งอ่าวันสองวันสามงานหนูก็จะค้างไปแล้วสามงานหนูไปค้างสัก สิบงานแสดงว่าหนูก็จะค้างสิบงานอ่ากับการถ้าหนูทำงานทุกวันจากสิบงานก็จะไม่มีสักงานเลย โอเคไหมอย่าค้างงานเพราะเราจะเหนื่อยตอนท้ายสบาย ลำบากตอนต้นนะลำบากตอนต้นแล้วไปสบายทีหลังดีกว่า อย่าสบายตอนต้นแล้วไปลำบากทีหลังเอออันนี้คุณครูก็ไม่แนะนำเอาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ให้หนู ถ้าหนูไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยอะไร ทักเฟซอ่ะทักเฟซมาหาครูเลย ส่วนตัวก็ได้ แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติม ในส่วนตรงที่หนูไม่เข้าใจเออคุณครูจะได้เอ่อรู้ว่าตรงตรงไหนที่หนูเออหรือคุณครูอธิบายเออยังไม่ชัดเจน ครูจะได้อธิบายหนูให้หนูเข้าใจมากยิ่งขึ้น โอเคไหมครับอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ สวัสดีครับ